บายปั้ง จ้า
กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ที่เมตตาอาหารให้คุณยายนะคะ คือตากล้องก็จะมือสั่นหน่อยนะคะ ปรากฏว่าเอาออกไม่ได้นะคะ ให้ตากล้องมาช่วยเอาถุงอาหารออกให้ ก็เอาอาหารมาส่งคุณยายจูนะคะ ที่บ้านของคุณยายนะคะ
เอ๋ เอาอาหาร
เปิดประตูไม่ได้นะคะ
สาธุสาธุสาธุเด้อผู้เพิ่นให้มาหัวอาหารนี่ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงขอให้เพิ่นร่ำรวยเพิ่นหางมีดีขึ้นเฮ็ดเพียงตีนขึ้นเพียงตาเฮ็ดเพียงหน้าขึ้นท่วมหัวเหียนมืออย่าได้อดได้อยากให้หางมีสีสุขไปเรื่อยๆก็คือซุมหมาจรเพิ่นนั่นบ่ได้กินจั่งซี้ก็แม่นบุญหลายซาจะเอามาให้เพิ่นกินมีความเมตตาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้าสาธุ
หมาคุณยายจะออก
ค่ะขอบคุณจ้า
สาธุสาธุ จ้า
ค่ะแม่นุกก็ตามคุณยายมาที่วัดเพราะว่าคุณยายอ่ะ
ว้าอย่าร้องอย่าร้อง
ได้อาหารแล้วก็ อยากเอามาให้เด็กๆกินนะคะคุณยายใจร้อนนะคะก็จะได้เวลาของคุณยายพอดีด้วยเลยค่ะเอามาให้เด็กๆได้กินสาธุสาธุค่ะกราบพระด้วยกันนะคะ แม่นกกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนะคะ
เอ้ยเห่าอะไรลูก เอาอะไร
แม่นกรู้สึกอิ่มใจแล้วก็ใจฟูเหมือนกันนะคะ
เอาอะไร
ที่แม่นก ได้เป็นสะพานบุญหาอาหารมาให้คุณยายให้คุณยายได้ให้เด็กๆได้กินนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
เอาอะไรเอาอะไร ตัวเล็กตัวน้อยไปไหนเนาะนี่เนาะ
อยู่ทางพุ่นเดี๋ยวก็มาได้ยินเสียงห้องอยู่เอ็กอาเอ็กอาเดี๋ยวก็มา
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กมากลัวกลัวกลัว
มาแม่ไม่ต้องย่านไม่ต้องย่านมาลูกมาไปใส่เบิดมาลูกมา
ค่ะฟังเสียงคุณยายพูดกับเด็กๆนะคะ
กลัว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 
นี่แม่ให้กินเนี่ยไปย่านเขาสิกัดตัวใหญ่ๆน่ะ
มันจะอร่อยปานนี้เนาะ
เอาลูกเอาตัวน้อยๆกินเป็นบ่ลูกเอาเนี่ยเอา
บ่เหลือบ่เหลือ
กินเป็นบ่ลูกกินเป็นบ่เดี๋ยวแม่จะเอาเขาให้กินเดี๋ยวเอาเขาใส่ถาดให้กิน
กินเป็นไม่เหลือชอบมาก
กินเยอะๆนะเด็กๆเดี๋ยวถ้ามีท่านผู้ใหญ่ใจดีเมตตามาอีกแม่นุกก็จะเอามาส่งพวกหนูอีกนะลูกนะ
เพิ่นใจดีเด้อล่ะเด้อ ให้เพิ่นมีความสุขให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง เพิ่นร่ำเพิ่นรวยผู้เพิ่นให้กินนี่บ่แม่นแม่นี่นี่เพิ่นนี่นี่ แม่มาให้กินซื่อๆเอานี่เอา
ก็ถ้าเผื่อมีท่านใดส่งอาหารมาให้คุณยายตามที่อยู่ที่นุกให้ของนุกไปนะคะนุกก็จะเอามาส่งคุณยายที่บ้านนะคะ
ตัวเล็กตัวน้อย
อาหารใส่มอเตอร์ไซค์มาส่งคุณยายได้นะคะ
ตัวเล็กตัวน้อย
ก็เผื่อท่านใดส่งมาแล้วยังมาไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่นุกก็
เด็กน้อยกินข้าวเอากินข้าวน้ำเอา
เผื่อท่านใดอยากส่งมาอีกนะคะคุณยายก็ต้มข้าวมาให้เด็กๆด้วยนะคะ
เอาซุ่มเด็กน้อยกินเดี๋ยวนางอย่าเพิ่งกินนะ ให้ลูกกินก็ลูก
คือต้มไว้แล้วนะคะต้มไว้แล้วแต่พอนุกเอาอาหารเม็ดไปให้คุณยายก็เอามาด้วยนะคะเด็กๆเขาก็ชอบนะคะ
เดี๋ยว กินเอาลูกเอาให้เด็กน้อย อิ่มก่อนอีกตัวนึงล่ะ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนะคะ
ขาวล่ะลูกหนูขาวไปใช้
และท่านที่อยากจะช่วยเหลือเด็กๆก็ตามที่อยู่นุกได้นะคะนุกปักหมุดที่อยู่ เดี๋ยวนุกปักหมุดไว้ให้อีกนะคะ นุกก็นั่งเล่นอยู่ นานนะคะ นาน เดี๋ยวนุกจะพา เข้าไป ชมเด็กๆในบ้านอยู่นะคะ คือเวลานุกผ่านที่นี่นุกจะอธิษฐานนะคะ ขี่รถออกไปทำงานว่าให้นุกได้ปลอดภัยเดินทางปลอดภัยนะคะ เพราะว่าลูกก็ดูแลหมาแมวจรหลายชีวิตอยู่ ขอให้ลูกไปไหนมาไหนเดินทางปลอดภัย นุกก็จะอธิษฐาน แล้วก็วันนั้นนุกก็กลับจากตลาด นุกก็มองมาในวัดพอดี วันนั้นนุกก็เลยได้ถ่ายคลิปคุณยายเนี่ยค่ะ ก็เลยได้ ขออาหารมาให้เด็กๆอย่างที่ได้รับเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูเด็กๆในบ้านกันนะคะ ขนมเด็กๆก็ได้ซื้อมาด้วยนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านเมตตานะคะ กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะคะ คือคุณยายก็อวยพรไปหมดแล้วนะคะ นุกก็คิดว่าคำอวยพรนั้น ก็คงจะทำให้ ทุกๆท่านแบบ ใจฟูนะคะ ใจฟูเหมือนนุกนะคะ มีความสุขที่เด็กๆได้กินนะคะ ได้กินอาหารนะคะ ก็ถ่ายคลิปเด็กๆนะคะ ที่บ้านนะคะ เจ้าสีเทานะคะ น้องเกรนะคะ น่ารักมากนะคะ น่ารักที่สุดในโลกเลยนะคะ ดู ทำหมันให้แล้วนะคะ เด็กๆก็มาหลบมุมกินอาหารนะคะ เพราะว่า พวกเขาไม่ชอบหมานะคะ พวกเขาไม่ชอบหมา ทำใจลำบากเหมือนกันค่ะ หมากับแมวอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ มาดูบรรยากาศในยามค่ำคืนบ้างนะคะ แม่นุกก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ กราบขอบพระคุณที่ทุกท่านได้ชมโฆษณาให้เด็กๆด้วยนะคะ อันนี้เจ้าส้มนะคะ เจ้าส้มก็เล่นอยู่กับแม่ตั้งนานนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ เล่นอยู่ตั้งนานนะคะ จริงๆเขาอยากนอนเล่นอยู่ในบริเวณบ้านนี่แหละค่ะ แต่ว่าถ้าแม่นุกเข้าบ้านแล้วเขาจะไปนอนหลบนอนอีกที่หนึ่ง ที่หมาไม่กวนนะคะ เจ้าส้มของเรานะคะ ทำคลิปเสียงอยู่ที่โรงเรียนนะคะ วันนี้มาทำงานตามปกติ เมื่อวานนี้แม่นุกหยุดนะคะ เพราะว่า เขาไปแข่งขันวิชาการกัน2วันนะคะ แม่นุกก็หยุด วันนี้เป็นวันพฤหัสมาทำงานตามปกตินะคะ ก็เมื่อวานนี้หยุดนะคะ ก็ได้มีเวลานั่นแหละค่ะ ได้ไปซื้ออาหารเม็ดมาให้คุณยายจูนะคะ กินแล้วส้ม นี่อาหารนี่จะเทไว้ตรงนี้นะคะ จะเทไว้ตรงนี้ตลอดนะคะ แต่ถ้าฝนตกจะไม่เทไว้นะคะ ถ้าเขาหิวนะคะ เด็กๆหิวเขาก็จะขึ้นมากินตรงนี้นะคะ ไม่เอาไว้ข้างล่างนะคะ หมา กวนนะคะ หมากวน ได้เอาน้องตุ๊กตาออกมาผ่อนคลายด้วยนะคะ ดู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  โอ้ย น่ารักที่สุดในโลกนะคะ กำลังน่ารักนะคะ ใกล้จะเดินเป็นปกติแล้วค่ะ ได้วิ่งบ่อยๆ ขาก็ใกล้จะแข็งแรงแล้วค่ะ ขาหลัง แม่นุกขอตัวทำงานก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ ฝากชมโฆษณาให้เด็กๆด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ